ท้องฟ้าสีเทาหนักอึ้งแสงแดดรำไรลอดผ่านก้อนเมฆหนา เสียงฝนเริ่มหยดเบาๆบนหลังคาสังกะสีที่ขึ้นสนิม กลิ่นเขม่าคละคลุ้งผสมกลิ่นเลือดจางๆในน้ำฝน ในบ้านไม้เก่าแสนเงียบสงบเสียงลมหายใจของพ่อแผ่วเบา ข้าวของกระจัดกระจายโต๊ะล้มลงเก้าอี้หัก เธอนั่งนิ่งมือสั่นหัวใจเต้นถี่เหมือนกลองศึก แล้วเสียงฝีเท้าก็ปรากฏใกล้เข้ามาทีละก้าว ประตูถูกถีบเปิด ชายสามคนในชุดดำมือถือปืน หนึ่งในนั้นจุดบุหรี่สูดควันลึกก่อนพ่นใส่หน้าเธอ พ่อพยายามลุกขึ้นบังเธอไว้ ชายคนกลางยกปืนขึ้นทันที เสียงปืนดังสนั่น เลือดสาดกระเซ็นใส่ใบหน้าของเธอ เธอกรีดร้องโลกทั้งใบกลายเป็นสีแดงฉาน เวลาผ่านไปหลายปี กลางป่าเงียบสงัดเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของหญิงสาววัยสิบแปด เธอฝึกฝนร่างกายทุกวันจนกล้ามเนื้อแข็งแกร่ง มีดที่ถือในมือไม่เคยห่างจากตัว รอยแผลบนหลังมือคือตราประทับของความอดทน บ้านร้างกลางป่าคือที่พักพิงและสนามฝึก พื้นเต็มไปด้วยดินเปื้อนเลือดสัตว์ หนังสือเกี่ยวกับจุดตายของมนุษย์วางเรียงเป็นชั้น เธอศึกษามันทุกรายละเอียดจนแม่นยำ ค่ำคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง เธอเดินสวมฮู้ดสีดำปืนซุกในกระเป๋า ปลายทางคือโกดังที่เธอเคยได้ยินชื่อในความฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่นั่นคือรังของคนที่ฆ่าพ่อของเธอ เธอซ่อนตัวในเงามืดใกล้ประตูโกดัง เสียงหัวเราะเสียงเพลงเสียงขวดกระทบกัน กลิ่นบุหรี่ปะปนกับกลิ่นยาบ้าแรงจัด เธอสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด บานประตูเหล็กเปิดออกด้วยแรงผลัก เธอก้าวเข้าไปอย่างเงียบงัน ชายคนแรกโดนแทงทะลุลำคอก่อนจะทันส่งเสียง เลือดพุ่งออกเป็นสาย เธอไม่หยุดสายตานิ่งเย็น อีกคนพยายามควักปืน แต่ปืนในมือเธอเร็วกว่าหนึ่งจังหวะ กระสุนทะลุเบ้าตาเขาล้มลงกองกับพื้น เธอเดินผ่านศพไปช้า หาหะ เสียงร้องขอชีวิตดังสะท้อนในหูเธอ แต่ดวงตาของเธอไม่ไหวเอน เหมือนเธอมองเห็นใบหน้าของพ่อทุกครั้งที่ปลายนิ้วแตะไกปืน ในห้องลับสุดของโกดัง ชายแก่ในชุดสูทรู้ตัวดีว่าเธอคือใคร เขาถอยหลังชนกำแพงมือสั่น เธอยกปืนขึ้นอีกครั้ง กลิ่นเลือดย้อนกลับมาชัดเจน มือของเธอแน่นค้างบนด้ามปืน สมองเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องในอดีต ภาพพ่อที่ทรุดตัวลงต่อหน้าเธอยังฉายชัดในหัว ปืนลั่นอีกครั้ง เสียงสุดท้ายของเขาถูกกลืนหายไปในความเงียบ ห้องทั้งห้องเงียบราวกับไม่มีชีวิตอยู่ แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงกว่าเดิม มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอมองมือเปื้อนเลือดของตนเองแล้วเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆแสงไฟสลัวเหนือศีรษะกระพริบเบา หาหะ เพดานโกดังเก่าเริ่มรั่วน้ำหยดลงพื้นเป็นจังหวะ เสียงน้ำกระทบเลือดทำให้พื้นเป็นแอ่งแดงเข้ม เธอก้าวออกจากห้อง ร่างของชายชุดดำหลายคนกระจัดกระจายราวกับตุ๊กตาหัก ความเงียบแปลกประหลาดครอบคลุมทั่วทั้งอาคาร แต่ภายในใจของเธอไม่ได้เงียบ มันเต็มไปด้วยเสียง เสียงของอดีต เสียงของพ่อที่หัวเราะในวันฝนตก เสียงร้องไห้ของตัวเองในคืนที่โลกพัง เธอเดินผ่านร่างสุดท้าย เด็กหนุ่มคนหนึ่งนอนหายใจรวยริน เขายกมือขึ้นเหมือนจะขอชีวิต ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว เธอยืนมองเขานิ่ง หาหะ มือจับปืนไว้แน่น แต่ในใจกลับลังเล เสียงลมหายใจของเด็กหนุ่มกระตุก เขาพูดเบาๆ ว่า ผมไม่เคยฆ่าใคร ผมแค่ส่งของ คำพูดนั้นราวกับมีเข็มแทงเข้าในอก เธอยืนนิ่งเหมือนเวลาในโลกหยุดหมุน แล้วลดปืนลงช้า หาหะ เธอเดินผ่านเขาไปโดยไม่หันกลับ เด็กหนุ่มมองตามด้วยแววตาไม่เชื่อ ภายนอกโกดังฝนเริ่มตกหนัก เธอยืนอยู่กลางสายฝนเสื้อคลุมเปียกชุ่ม เลือดผสมกับน้ำฝนไหลลงตามปลายผมของเธอ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เหมือนจะถามอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีคำตอบจากเบื้องบน มือของเธอสั่นเล็กน้อยอีกครั้ง เธอยกมันขึ้นมาดู รอยเลือดยังติดอยู่แม้จะโดนฝนล้าง ในดวงตาของเธอ ไม่มีความโกรธอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่าที่เยือกเย็น ฝนยังคงตก ลมยังคงพัด แต่พอ เธอยืนนิ่งท่ามกลางสายฝน เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องบนฟากฟ้า สายลมเย็นพัดผ่านราวกับลูบไล้บาดแผลภายในใจ ร่างของเธอสั่นไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะบางสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จัก ความสงสัยว่าการล้างแค้นนี้เปลี่ยนเธอไปแค่ไหน ในมุมหนึ่งของลานโกดัง เธอเห็นกระจกบานเล็กแตกร้าว เธอเดินเข้าไปใกล้คุกเข่าลงมองใบหน้าตนเอง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเลือดและคราบน้ำฝน แววตาที่เคยส่องประกายในวัยเด็ก บัดนี้มีเพียงความแข็งกระด้างและเศษเสี้ยวของมนุษย์ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันกลับทันทีมือจับปืนแน่น แต่เป็นหญิงชราคนหนึ่งยืนถือร่มไม้ไผ่ ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยรอยย่นและแววตาเศร้า หนูเป็นลูกสาวของชัยใช่ไหม หญิงชราถามเสียงแผ่ว เธอพยักหน้า หญิงชรายิ้มจาง หาหะ เขาเคยช่วยลูกฉันไว้จากไฟไม่เมื่อสิบปีก่อน เธอไม่ตอบแค่หลบสายตา หญิงชราก้มลงหยิบผ้าขาวยื่นให้ เลือดไม่ล้างแค้นด้วยเลือดได้ตลอดไปหรอก มือของเธอชะงัก เธอรับผ้ามาอย่างลังเล เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่อง เบื้องหน้าคือโกดังที่กลายเป็นซาก เบื้องหลังคืออดีตที่ตามหลอกหลอน แต่เบื้องหน้าต่อไป คือทางที่เธอต้องเลือกเดินใหม่ เธอหลับตาลงหายใจลึก ฝนเริ่มซาลง ท้องฟ้าเริ่มเปิดแสงจาง หาหะ ในความเงียบนั้น เธอก้าวเดินออกไปจากซากความแค้น โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย รองเท้าบูทที่เปียกฝนเหยียบลงบนดินเลน ทิ้งรอยเท้าชัดเจนในเส้นทางที่ไม่มีใครเดินตาม กลิ่นดินเปียกบอบวนในอากาศ เธอเดินผ่านต้นหญ้าข้างทางที่สะบัดใบด้วยแรงลม สองมือของเธอแนบข้างลำตัว ปืนถูกเก็บไว้ในกระเป๋า แต่ความรู้สึกเย็นของเหล็กยังคงติดปลายนิ้ว เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ไม่มีวันลบได้ ข้างทางมีศาลไม้เก่า มีรูปปั้นพระเล็ก หาหะ ธูปที่ไหม้ไปครึ่งดอก กลิ่นยังคงจางอยู่ในอากาศ เธอหยุดยืน นานนับนาที มองดูเปลวไฟในถ้วยน้ำมันที่ยังส่องแสงแม้สายฝนจะโปรย เธอคุกเข่าลงช้า หาหะ และหลับตา ไม่มีคำพูดไม่มีน้ำตา มีเพียงลมหายใจที่เบากว่าเมื่อก่อน เหมือนเธอปลดบางสิ่งที่แบกไว้มานาน เสียงมอเตอร์ไซค์เก่าๆดังมาแต่ไกล ชายวัยกลางคนในชุดเปียกฝนจอดลงข้างเธอ เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงส่งหมวกกันน็อกให้เธอ เธอมองหน้าเขา เขายิ้มบางๆแล้วพยักหน้า ไม่มีคำถามไม่มีคำสัญญา แค่ยื่นมือให้ในวันที่เธอไม่แน่ใจว่าควรก้าวต่อยังไง เธอสวมหมวกกันน็อกแล้วขึ้นซ้อนท้าย รถค่อยๆเคลื่อนตัวไปตามทางโคลน ฝนเบาลงเหมือนฟ้ากำลังเปิดทางให้ เธอไม่รู้ว่าจุดหมายอยู่ที่ไหน แต่รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ เธอจะไม่ต้องหันกลับไปล้างแค้นอีก เพราะสิ่งที่เธอฝังไว้ในโกดังหลังนั้น ไม่ใช่แค่ศพของศัตรู แต่คืออดีตของตัวเธอเอง ถนนเล็กๆคดเคี้ยวผ่านทุ่งนาเขียวขจี สายลมพัดหญ้าไหวราวกับโบกมืออำลา กลิ่นดินหลังฝนตกหอมสดชื่นแปลกตา ต่างจากกลิ่นเลือดที่เธอเคยจดจำ มอเตอร์ไซค์แล่นช้าๆผ่านหมู่บ้านเงียบสงบ เสียงเด็กหัวเราะจากลานวัด หญิงชรานั่งปอกมะม่วงใต้ต้นไม้ใหญ่ ชีวิตธรรมดาที่เธอไม่เคยมี เธอแอบมองผ่านกระจกข้าง เห็นใบหน้าตนเองสะท้อนกลับ แววตาที่เคยแข็งกร้าว บัดนี้อ่อนลง คนขับไม่ได้ถามชื่อ ไม่ได้ถามว่าเธอมาจากไหน เหมือนเข้าใจว่าบางคำถามไม่จำเป็นต้องพูด รถหยุดลงหน้าบ้านไม้หลังเล็กริมคลอง มีกลิ่นข้าวสุกโชยออกมาจากครัว เสียงเป็ดร้องจากสวนหลังบ้าน และแมวตัวหนึ่งนอนขดอยู่บนบันได เธอลงจากรถช้าๆ ยืนมองบ้านที่ไม่ใช่ของเธอ แต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นจนน่าประหลาด ชายคนนั้นบอกเพียงสั้น หาหะ อยู่ที่นี่ก่อนจนกว่าจะพร้อมเดินต่อ เธอพยักหน้า ไม่รู้จะพูดอะไร มือยังคงสั่นเล็กน้อย เมื่อเธอก้าวขึ้นบันได เด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งออกมา ดวงตาใสซื่อจับมือเธอไว้ แล้วพูดว่า พี่จะอยู่กับหนูใช่ไหม คำถามเรียบง่าย แต่ทิ่มแทงลึกยิ่งกว่ากระสุน เธอมองตาเด็กคนนั้น แล้วพยักหน้าอีกครั้ง ภายในใจมีบางอย่างกำลังเติบโต ไม่ใช่ความแค้น ไม่ใช่ความกลัว แต่คือความหวังเล็กๆที่เธอไม่เคยอนุญาตให้มีมาก่อน เธอก้าวเข้าไปในบ้าน เสียงประตูไม้ปิดเบา หาหะ โลกภายนอกยังหมุนไป แต่ภายในเธอเพิ่งเริ่มหายใจอีกครั้ง ภายในบ้านไม้หลังเล็ก กลิ่นข้าวสวยหอมกรุ่นลอยอวนไปทั่วห้อง แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าสาดลงบนพื้นไม้เรียบ เสียงจานชามกระทบกันเบาๆดังมาจากห้องครัว หญิงชรานั่งอยู่หน้าหม้อข้าว หันมายิ้มเมื่อเห็นเธอ มากินข้าวก่อนนะลูกแล้วค่อยพัก เธอพยักหน้าเงียบ หาหะ เดินเข้าไปนั่งบนเสื่อที่ปูไว้ข้างวงข้าว เด็กหญิงคนเดิมนั่งข้างเธอมือเล็กๆวางช้อนลงในจาน เธอมองภาพตรงหน้าเหมือนไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือฝัน ข้าวร้อนๆช้อนแรกในรอบหลายวัน เมื่อเข้าปากน้ำตาก็ไหลโดยไม่รู้ตัว รสชาติไม่ใช่แค่ข้าว แต่มันคือความปลอดภัย หลังมื้ออาหารเธอเดินออกไปหน้าบ้าน นั่งลงที่บันไดไม้มองผืนน้ำที่สะท้อนท้องฟ้า เสียงแมลงร้องจากพงหญ้ากล่อมบรรยากาศให้เงียบสงบ เธอหยิบมีดเล่มเล็กออกจากกระเป๋า ด้ามจับยังเปื้อนรอยนิ้วของเธอ เธอมองมันครู่หนึ่งก่อนใช้ผ้าสะอาดเช็ดจนเงาวับ จากนั้นเธอหยิบกล่องไม้เล็กๆที่ได้จากชายคนนั้น เปิดออกช้า หาหะ ภายในมีสมุดเปล่าหน้าขาวสะอาด ปากกาด้ามหนึ่งถูกวางไว้บนกระดาษแผ่นแรก เธอเปิดสมุด มือยังลังเล แต่แล้วก็เขียนบรรทัดแรกลงไป วันนี้ฉันไม่ได้ฆ่าใครเลย เธอหยุดแล้วเขียนต่อ ฉันกินข้าวกับเด็กคนหนึ่ง เธอยิ้มให้ฉัน ทุกตัวอักษรค่อยๆปลดพันธนาการ เหมือนเลือดในร่างไหลกลับเข้าสู่หัวใจอีกครั้ง ดวงอาทิตย์เริ่มลับฟ้า แสงสีทองอ่อนทาบทับบนใบหน้าเธอ ราวกับให้รางวัลกับคนที่ยังยืนหยัดอยู่ได้หลังพายุผ่านพ้น เธอหลับตา ปล่อยให้ลมหายใจสุดท้ายของวันนี้ เป็นลมหายใจแรกของชีวิตใหม่ที่ไม่มีเสียงปืนอีกต่อไป ค่ำคืนคลี่คลุมหมู่บ้านด้วยม่านสีคราม แสงจากตะเกียงดวงเล็กหน้าบ้านไหวๆตามสายลม เสียงกบร้องแว่วเบาๆจากท้องทุ่งที่เปียกชื้น หญิงสาวยืนอยู่ริมระเบียง เงาสะท้อนของดวงจันทร์ทอดตัวในดวงตาของเธอ ข้างกายคือเด็กหญิงที่หลับสนิทในอ้อมแขน อบอุ่นเงียบสงบแตกต่างจากทุกคืนในชีวิตที่ผ่านมา เธอมองออกไปยังเส้นทางที่ไกลโพ้น เส้นทางที่เคยเต็มไปด้วยไฟและเลือด แต่ในเวลานี้ไม่มีอีกแล้ว มีเพียงเสียงหัวใจที่กลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติ ความแค้นที่เธอเคยยึดถือถูกปลดปล่อยไว้ในคืนฝนตก มีเพียงสิ่งหนึ่งที่เธอยังยึดไว้ คือความทรงจำของพ่อ ซึ่งไม่ได้ตายจากไปพร้อมเสียงปืน แต่ยังมีชีวิตอยู่ในวิธีที่เธอเลือกจะมีชีวิตอยู่ต่อ เธอก้มมองเด็กในอ้อมแขน ยิ้มบางๆที่ริมฝีปาก เธอรู้แล้วว่าไม่ต้องวิ่งไล่ความมืดอีกต่อไป แต่ควรเป็นแสงเล็กๆให้คนอื่นเดินต่อ ท้องฟ้าคืนนี้ปลอดโปร่ง ดวงดาวส่องแสงพร่างพรายเหนือหลังคาบ้าน เธอกระชับผ้าห่มให้เด็กหญิงแน่นขึ้น ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน ประตูไม้บานเก่าเลื่อนปิดอย่างแผ่วเบา ปิดฉากอดีต เปิดชีวิตบทใหม่ ที่เธอเป็นคนเลือกเขียนด้วยมือของตัวเอง